สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมแบงค์100ใบเรียงเบอร์นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นแหนบนะครับ1แหนบมี100ใบนะครับเรียงเบอร์กันเลย ให้เวลาเพื่อนๆ3วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินกดหยุดเลยครับเพื่อนๆดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับจะได้เห็นรายละเอียดของแบงค์เห็นความสวยของแบงค์นะครับชัดๆแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพแล้วส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิลๆก็ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ครับเมื่อพูดถึงแบงค์10 บาท100ใบเรียงเบอร์คูณกันแล้วก็จะได้1,000 บาทเขาจะขายกันแหนบละ 2,000 2,500 3,000 3,500 บาทแล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆแล้วเท่านั้นยังไม่พอยังมีแบงค์20เป็นแหนบครับ20ทุกชนิดเป็นแหนบแบงค์100เก่าแบงค์20เก่าก็เป็นแหนบๆแบบนี้แหละครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับเพื่อนๆแบงค์พวกนี้มีเยอะมากๆเพราะผลิตมาทีเป็นหลักล้านเหรียญอยากซื้อตอนไหนก็ซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ซื้อก็สามารถดูภาพแล้วให้เขาเก็บไว้ให้เราดูเล่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกดติดตามช่องนี้นะครับคลิปหน้าผมจะนำแบงค์ที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆธนบัตรที่ผลิตเป็นหลัก 20-30 ล้านใบ ตอนนี้มีแบงค์ใหม่ๆกริบไม่ผ่านใช้เหลือเป็นหลักล้านใบอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหมดนะครับเพื่อนๆอยากเอาเงินมาซื้อตอนไหนก็ไปซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ซื้อ เพื่อนๆคิดว่าเราเก็บเงินของเราเป็นเงินสดเราดีกว่าแล้วเรามานั่งดูคนที่เขาสะสมนะครับ ถ่ายภาพสวยๆนะครับ เป็นภาพแบงก์เก่าเหรียญเก่าแล้วมาให้เราชมนะครับแล้วก็ฝากเขาเก็บไว้แบบนี้ก็ได้นะครับเงินสดเราก็จะอยู่ในกระเป๋าครบ100,000 บาท 200,000 300,000 บาทเลยทีเดียวถ้าเราไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ถ้าใครอยากซื้อมาครอบครองก็ซื้อกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ บายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ